สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เตรียมของจะเดินทางกลับสมุทรสาครแล้วครับ กลับไปสู้งานต่อ ไม่อยากไปก็ต้องได้ไปครับ เพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา ถ้าไม่ได้ทำงานก็ไม่มีตังค์ มีตังค์มาใช้จ่ายมาลงทุน ทำสวนทำอะไร ใช้จ่ายเพื่ออนาคตของลูกเรา ตอนนี้ก็ได้มะพร้าวประมาณสี่ทลายครับ ไม่ได้เอาไปเยอะไว้ให้หลานเขาขาย ก็เหลือเยอะอยู่ ตัดไปไว้ไปกินประมาณสี่ทลายไปฝาก เพื่อนๆด้วย ตอนนี้ก็ได้หญ้าได้อะไร ก็สะอาดเรียบแล้ว ของฝากของ เตรียมไปกินก็น่าจะเต็มคันรถอยู่ <laughs> ทั้งปลาทั้งอะไร ก็ถ่ายบรรยากาศ สวนให้ดูตอนเช้าๆครับ ก่อนที่จะเดินทาง เมื่อวานดายหญ้าก็เลี่ยมไปแล้ว ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงกว่าแล้วครับ ประมาณเก้าโมงสิบโมงก็เดี๋ยวก็เดินทาง ก็มาถ่ายบรรยากาศ ก่อนจะกลับบ้านให้เพื่อนๆดูก่อน ไก่ เห็นตรงนี้แล้วก็โอ้นึกถึงเปอยากจะนอน พักผ่อนสักเดือนหนึ่ง แต่ทำไงได้เราก็ลามาได้ไม่นานแค่ สี่ห้าวันครับ ลาพักร้อนมาได้สี่ห้าวัน เห็นร่มมะขามเทศแล้วก็อยากจะแขวนเปนอน มะพร้าว มันมัน ร่วงลงมาจากไอ้ ก้านดูนี่ร่วงหมดเลย เมื่อคืนเอาไม้มาค้ำร่วงหลุด <coughs> น่าจะเน่า หล่นแล้วครับ สองลูก จะได้ เราไม่ได้มัดไว้แต่ที่แรก ถ้าเราทำความสะอาดดาหญ้าประจำมันก็จะสะอาดเลี่ยม น่าอยู่น่าพักผ่อน เราก็ทำไว้เป็นเป็นสถานที่พักผ่อน เหมือนสถานที่ตากอากาศ เวลาเรามาบ้านเราก็ไม่ได้ไปไหนนะ ส่วนมากจะไม่อยากจะไปไหน อยากจะอยู่แต่ในสวนอย่างเดียว มาก็ทำการทำงานเหนื่อยแต่ก็ มีความสุขครับ มีความสุขที่เราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำครับ ยิ่ง มีความสุขมากก็คือเห็นผลผลิตที่มันออกมาแล้ว อย่างนี้ อย่างมะพร้าว อย่างต้นไม้ ป่า สิ่งที่เราชอบเรา รักก็มันก็ เห็นผลเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ ยิ่งมีความสุขใหญ่เลย การที่เราจะมาทำเกษตรนี่ถ้า เราลองทำดูก่อน ถ้าเราไม่รักจริงๆ อยู่ได้ไม่นาน แต่นี่ผ่านไปหกปีแล้ว โอ้โห คิดถึงแบบ ตลอดเลยครับ อยากจะมา อยากจะแบบ อยากจะเห็น อยากจะดูตลอด แสดงว่าจิตใจนี่เรารักแล้ว ถ้าคนแบบ อยากทำตามกระแส เห็นเขาทำประสบความสำเร็จใช่ไหม ก็มาทำเนี่ย มันจะอยู่ได้ไม่นานทำแป๊บๆ พอเบื่อแล้ว มัน พวกทำเกษตรมันจะแบบ มีอุปสรรคนะ ไม่ใช่ว่า มันไม่มีอุปสรรค อุปสรรค ไหนจะแมลงไหนจะอะไรหลายๆอย่าง ไม่ใช่ว่า เห็นเขาทำประสบความสำเร็จแล้ว โอ้ เราลองมาทำตาม ทำ ทำตามกระแสทำแบบ ไม่ได้ทำแบบตามที่เราชอบ ทำแป๊บๆเดี๋ยวก็ เบื่อแล้ว แต่นี่เราเรารักจริงๆคือเรา เห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆที่ ข้างบ้านเขาขุดบ่อแล้วก็เลี้ยงปลาเงี้ยเราก็เห็นก็ อยากจะทำแต่มันไม่มีโอกาส สมัยก่อน แต่ตอนนี้เรามีโอกาสแล้วเราก็ไขว่คว้าแล้วก็รีบทำ ตอนที่เรายังมีแรงครับทำไว้รอเกษียณครับ เกษียณแล้วก็ จะได้มาแบบ มาพักผ่อนหรือมาอยู่ทำแบบ ทำ ไม่ต้องไปแบบดิ้นรนแบบหาเงินหาทองแล้วก็ ตอนนี้เราก็รีบทำรีบเก็บแล้วก็ พอเกษียณแล้วก็จะได้มาอยู่แบบ สบายๆนะ ทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปไม่ต้องไป โหยหาไปหาเงินหาทองเหมือนสมัยเรา ยังเป็นหนุ่ม ดูครับบรรยากาศท้องทุ่ง เอาบรรยากาศท้องทุ่งมาให้เพื่อนๆดู บรรยากาศที่สวน ข้าวปีนี้ก็งามอยู่ครับ บางเจ้าก็งามบางเจ้าก็ไม่งาม ก็คลิปนี้ก็มาบ่นมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง คนไหนที่อยากทำเกษตรก็ลองลองดูก่อน ถ้าเกิดเราใจเราชอบจริงๆเราค่อยทำแบบใหญ่ๆ อย่าเพิ่งลงทุนเยอะครับ ก็คลิปนี้ก็โม้มาเยอะแล้วก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ คลิปนี้ก็ ก่อนที่จะกลับบ้านก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดู คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ